มาร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยท่ามกลางสายน้ำ ในกิจกรรมล่องแก่งน้ำเข็กอันเลื่องชื่อจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจัดเป็นสายน้ำสำหรับคนรักความตื่นเต้นท้าทาย ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน มาพิสูจน์ความสนุกกันที่แก่งลำน้ำเข็ก โดยนักล่องแก่งจะได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์และความตื่นเต้นตลอดเส้นทางของแก่งลำน้ำธรรมชาติ ที่มีการไต่ระดับความยากง่าย ผ่านแก่งที่แตกต่างกันตามกระแสน้ำที่คดเคี้ยว ซึ่งจะสร้างความสนุกสนานเร้าใจ ภายใต้การดูแลความปลอดภัยจากมืออาชีพ โดยนักท่องเที่ยวที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมการล่องแก่งลำน้ำเข็กจังหวัดพิษณุโลกได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียว เที่ยวทั่วไทยค่ะ
ไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเล
วันที่ เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้ก็เป็นวันหยุดยาว ก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายให้ชวนคุณพ่อคุณแม่นะฮะไปเที่ยวกันนะครับสุขสันต์วันแม่ครับ
เรามีกันและกัน